ไส้กรอกเยอรมันพรีเมียมฮาลาลอร่อยมาก คำแรกติดใจ คำต่อไป
สอง
อัสสลามุอะลัยกุมครับ วันก่อนครับผมเห็นบัง Deen Vlog นะครับเขาทำไส้กรอกเยอรมันครับ ซึ่งดูน่ากินมากๆครับแล้วเขาก็ขายผ่านเพจของเขาครับดีนเขารีวิวยี่ห้อนี้ครับผมก็เลยลองสั่งตามดีนดู แล้วตอนที่ดีนเขารีวิวเนี่ยเขาทำเป็นฮอทดอกนะครับ
แทบจะไม่ต้องทำอะไรเลยพอเวลาทำเป็นละ3 2 1
เป็นใส่ขนมปังแบบนี้ครับ ผมก็ไปตามหามาครับก็เจอในเซเว่นแถวบ้านของเรือแปง20 บาท เดี๋ยวจะลองมาทำดูว่าจะอร่อยเหมือนที่ดีนเขารีวิวหรือเปล่าครับ ขนมปังเรือแปงเขา ผ่ามาให้แล้วด้วยเราไม่ต้องผ่าเองครับ ผมก็จะใช้ขนมปัง1ก้อนนะครับ ลองไส้กรอก1ชิ้นดูก่อนนะครับ ในคลิปนะครับผมเห็นดีนเขาใช้ส้อมจิ้ม
เวลาย่างนะทุกคนไม่จำเป็นต้องทำอะไรเลยย่างไม่ต้องใส่น้ำมันพอมันเริ่มร้อนใช่ป่ะเจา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 ะนิดนึงไม่ต้องเจาะเยอะให้น้ำมันจากข้างในมันออกมาแล้วก็มันจะมีความนัวๆออกมาจากน้ำมันเนี่ยพอมันออกมาแล้วก็มันทอดตัวมันเอง
ผมก็จะจิ้มแบบดีนด้วยครับ จริงๆไส้กรอกพวกนี้มันมีความอร่อยอยู่แล้วนะครับ ในตัว แต่จากที่ผมเคยลองทำเนี่ยมันแค่ใส่เกลือใส่พริกไทยก็อร่อยแล้ว จิ้มเพื่อให้มันสุกง่ายขึ้นครับ เดี๋ยวเราลองไปลงกระทะกันดูครับ กระทะเริ่มอุ่นๆแล้วครับ ใส่เนยลงไปก่อน อันนี้ผมจะทำขนมปังก่อนนะครับใส่ข้างหน้าละจัดการข้างหลังอีกนิดหน่อยข้างหลังน่าจะกรอบขึ้น อันนี้ทำครั้งแรกเลยครับ ปกติไม่ค่อยทำกับข้าวกินนะครับ เริ่มดูเหลืองแล้ว มันก็เหลืองของมันอยู่แล้วนะครับ อยากให้มันเหลืองอีก ข้างหลังดูกรอบๆแล้ว เดี๋ยวมันจะไหม้ ใส่จานพักไว้ก่อนครับ ใส่เนยลงไปก้อนหนึ่ง โอ้ตอนนี้กระทะร้อนแล้วครับ เวลาย่างไส้กรอกพวกนี้ครับ ผมแนะนำว่าจับเวลาก็ดีครับ ข้างละ1 นาที โรยพริกไทยสักหน่อย
แล้วก็โรยเกลือหน่อยครับ ไม่ต้องเยอะมาก เดี๋ยวเค็ม
พอได้1 นาทีเราก็กลับด้านครับ จริงๆไส้กรอกเยอรมันพวกนี้ครับ กินเปล่าๆก็อร่อยครับ ถ้าสมมติว่าเราไม่มีขนมปังครับแค่เวลาทอดเราก็ใส่เกลือ ใส่พริกไทยสักหน่อย พอมันได้2ด้านแล้ว ด้านที่เหลือมันจะยากนิดนึงครับอาจจะต้องช่วยจับ ให้เขาตั้งตัวได้ กลิ่นหอมและหอมน่ากินมาก ด้านสุดท้ายครับ โอเค เสร็จแล้ว ยกขึ้นเลย ยกขึ้นเลย วางบนนี้เลยครับ นี่ครับ ไส้กรอกเยอรมันฮาลาลนะครับ พอดีที่บ้านผมมีชีสด้วยนะครับ เดี๋ยวผมจะใส่ชีสลงไปด้วยครับ แต่ผมเชื่อว่าตัวไส้กรอกก็น่าจะอร่อยอยู่แล้ว แต่นี้เราต้องการแบบเติมแต่ง ก็ใส่ผักสลัดลงไปด้วย เพิ่มประโยชน์ค่าทางอาหารนะครับ นี่เป็นการกินครั้งแรกเลยครับ เพิ่งได้มาสดๆร้อนๆ ประเทศเชอรี่ ได้มีหลายๆ texture นะครับ ต้องบอกก่อนว่าผมปกติไม่ค่อยได้เข้าครัวนะครับ เข้าครัวคือมาม่าครับ เสร็จแล้วเราก็วางไส้กรอกลงไปนะครับ โอเค เรียบร้อยแล้วครับ ไส้กรอกเยอรมันฮาลาลฮอทดอก เดี๋ยวลองไปชิมกัน ครับ เอาละครับ จะลองชิมนะครับ บิสมิลลาฮิ ขนมปังใช้ได้อาจจะไม่ได้นุ่มมาก แต่ที่เด่นที่สุดในคำนี้คือตัวไส้กรอกครับ จริงๆไส้กรอกเปล่าๆอร่อยมากนะ ถ้ามีติดบ้านแล้วแบบไม่อยากใช้เวลามากนะทอดไส้กรอกชิ้นหนึ่งไข่ดาวสักฟองกินเป็นแบบเบรคฟาสต์นะครับไส้กรอกหอมมากครับใช้เนื้อดีครับถ้าจำไม่ผิดเหมือนบางดีจะบอกว่าตัว ที่เป็นไส้ที่เอามา ยัดเนื้อวากิวหรือเนื้ออะไรสักอย่างของเขานะครับเอามาจากไส้แพะหรือไส้แกะเนี่ย
ใช้เนื้อวัววากิว แล้วก็มันวากิว แล้วก็ไส้ที่เห็นนะฮะทุกคนเป็นไส้แกะแท้นะฮะว่า
ใกล้หมดแล้วไส้กรอกนี่ยาวเท่ากับขนมปังเลยนะดูดิ ตั้งแต่คำแรกจนคำสุดท้ายยังมีไส้กรอกอยู่ครับ ขอบคุณบางดีนที่แนะนำนะครับไส้กรอกเยอรมันฮาลาลหามานานมากเลยอร่อยมากครับ เนื้อไส้กรอกยังอยู่ในคำสุดท้าย สุดยอดอ่ะ ลองทำดูแล้วครับ อย่าลืมไปลองกันนะครับอร่อยมาก